ครับ มาดูสูตร 56 57 125 คาบู แรงๆ มาบอกหมดไม่มีกักครับ จากประสบการณ์ทำรถ ไล่สเต็ปนี้มา 2 ปีเต็ม จนจับจุดได้ว่าทำไงถึงแรง 1สำหรับงบคนงบจำกัดงบประหยัดเอาแบบ ผมจะเอาให้ประหยัดที่สุดเลยนะ มาดูราคาอะไหล่กันก่อน อะไหล่ที่ต้องใช้ 1 เสื้อลูกที่ต้องมี เอาเป็นลูกคาเซ่ครับ อันนี้ถ้ารถเรายังเดิมๆอยู่นะ ลูกคาเซ่ มี2แบบให้เลือกคือเอาเสื้อเดิมติดรถเนี่ยไปคว้าน ให้ร้านส่งให้บอกร้านคว้านลูกคาเซ่56หลบวาล์วแบบนี้ ตัดกระโปรงลูกนิดนึง แต่ไม่ต้องตัดสั้นขนาดนี้นะครับ ก็จะอยู่ราคาประมาณ ถ้าส่งลงกลึงก็ประมาณ600 700ประมาณเนี่ย 2คือซื้อของสำเร็จมาเลย ของ Lazada แหละสำเร็จเลยเสื้อลูกพร้อมลูกเสื้อพร้อมลูกคาเซ่ก็อยู่ประมาณไม่เกิน800อ่ะเอาลูกคาเซ่นะครับ อย่าไปเอาแบบอื่น เอาหัวลูกแบบนี้คาเซ่หลบวาล์วแบบที่มันมีกรีดร่องแหวนกรีดอะไรเป็นแหวนกลมๆเลยตรงเนี้ยมันโหลครับไม่ดีต้องเป็นลูกทรงลูกคาเซ่แบบนี้ ที่เขาคว้านลูกแอร์ลูกอะไรขายตาม Lazada มีอยู่56 57สำหรับเสื้อเดิมเสื้อติดรถไปคว้านได้แค่56นะครับ แต่ถ้าเราสั่งเสื้อ Lazada พร้อมลูกเราจะได้57คาเซ่หรือ56ก็ได้โอเคครับ เสื้อลูกได้แล้ว ราคา700 ถึง 800 บาทเอาตีไปแพงๆเลย800ต่อไปอย่างที่สองคือแคมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ แคมเอาสำนักที่ชอบเลยครับ ประมาณ700ใช่ไหมแคมแต่ง ก็บอกเขาไปสเต็ป56 57วาล์วเดิม ยกไม่เกิน6 มิลหรอก <coughs> ประมาณนี้เกิน6 มิลก็ไม่ใช่วาล์วโตแล้ว สำนักที่ชอบผมแนะนำแรงๆไล่ง่ายๆเงียบๆ SKS ครับ SKS B1 บอกเลย แจ๋ว อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้อะไร แรงจริงผมลองมาเยอะหลายสำนักละ จะลองเฮงสุพรรณก็ได้ BBR บิ๊กบุรีรัมย์ก็ได้ ริมกระทุ่มแบน เล็กเมืองนนท์ อะไรอีกอะเต้าหู้แปดริ้ว ช่างเซมกรุงเทพ แล้วแต่ชอบครับ 2แคมก็700 บาท บวก800เป็น1,500แล้ว ค่าอะไรนะ ต่อไป คาบู เอาแบบประหยัดสุดก็คาบู ถูกๆอะครับ มันก็ใช้ได้อยู่ ถ้าจูนเป็น มาให้ตีไป300 บาท แต่ถ้าใครอยากเอาลูกชักทองเหลืองแท้โรงงานก็เพิ่มตังค์ได้ แต่นี่สำหรับงบประหยัด 300 บาท เป็นเท่าไหร่แล้ว1,500บวกอีก300 บาทเป็น1,800คาบูเสื้อลูกแล้วก็แคมแล้ว เหลืออะไร นี่สปริงวาล์วสำคัญเลย ฟังดีๆ ฟังชัดๆ ผมจะเน้นให้ฟัง ถ้ารถเราเป็นตัว S กล่องเดิม ไม่ใช้กล่องเปิดกล่องแต่ง รอบเท่าเดิม รอบ 9,000 กว่า ให้ใช้ ตัวในเดิม เอ้ย ตัวนอกเดิมเบิกใหม่ ตัวละประมาณ 50-60 บาท 2 ตัวก็100 กว่าบาท แล้วก็ตัวในคลิกนะครับสำหรับเวฟเอสกล่องเดิม ตัวในคลิก ตัวละ20 2 ตัว40ไม่เกิน200ตีไป200ครับ ถ้าเป็นเวฟอาร์รอบไม่ตัด ก็จะไปหมื่นกว่าเวฟอาร์หรือกล่องแต่งเปิดรอบกล่องส้มกล่องอะไรก็ว่าไป กล่องส้มกล่อง API กล่องโซนิก ให้ใช้สำหรับวาล์วเดิมนะ นอกเดิมเบิกใหม่ในโซนิกประมาณ200นิดๆประมาณ200หรือจะใช้โซนิกในคลิกก็ได้ ถ้าเป็นกล่องโซ หรือกล่องเปิดรอบสูงๆ ก็ประมาณนี้แหละครับ รอบเยอะก็โซนิกในคลิก รอบไม่เยอะมากก็นอกเดิมในโซ ถ้าเป็นเวฟเอสกล่องเดิมก็นอกเดิมในคลิก นี่ครับ3 สเต็ปจำไว้ ไม่เกิน300ตีไป300ต้องแท้ศูนย์เท่านั้นนะ เท่าไหร่ละเสื้อลูก800แคม700 1,500คาบู300สปริงวอล300 600 2,100ครับ อันนี้ไม่รวมน้ำมันเครื่อง ประเก็นท่ออะไรพวกนี้นะครับ ซีลวาล์วอะไรพวกนี้ไม่รวม แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง ฝาวาล์วเราใช้วาล์วเดิมใช่ไหมเราก็ไปจิกเบ้าเป็น56หรือ57จิกเฉพาะเบ้านะครับไม่ต้องควักเบ้า จิกเบ้าเสร็จ ถ้าวาล์วเราหลอดเรายังบ่าเรายังดีอยู่ ก็แค่บดเจียบ่าบดวาล์วให้วาล์วมันไม่รั่วครับ เราจะไปใส่เลยไม่ได้นะจิกเบ้าแล้วใส่เลยใช้วาล์วแบบนั้นไม่ได้ต้องบดก่อนเจียบ่าก่อน ให้มันไม่รั่ว ครับหรือใครงบเยอะก็เปลี่ยนหลอด เปลี่ยนวาล์วไปเลย ถ้าจะเปลี่ยนวาล์วทั้งทีก็อัพเป็นวาล์วสเต็ปขึ้นมิลนึง ก็จะอยู่1,000 กว่าบาท 1,100แต่ถ้างบประหยัดก็นี่แหละเจียบ่าบดวาล์ว200เป็น 2,300 แล้ว นี่แหละครับ งบประหยัดสุด 2,300 ไม่รวมค่าช่างหรือใครประกอบเองก็ประกอบเอง ไม่รวมค่าน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องแนะนำก็ตัวนี้เลยถูกดี โมตูล 5,100 200 กว่าบาท250ใช้ดีจึงบอกต่อ ตัวโซ่ผงรถครับ เท่าไหร่ 2,400 2,500 2,600 2,700ได้น้ำมันเครื่องด้วยประเก็นไป200อย่างแพงเลย 2,900 คอลินมีโอ100ใช้ของเทียม 3,000 ไม่รวมค่าช่าง จบ หน้าใหม่140 150แยงพอร์ตนี่ส่วนเรื่องแยงพอร์ตนี่ อยู่ที่ช่างเลยนะครับหรืออยู่ที่ตัวท่านเลย อันนี้ผมบอกไม่ได้ ก็แยง นั่นแหละครับตามสูตร แยงพอร์ตบอกไม่ได้ ก็เปิดเอาหน่อยถ้าใครแยงไม่เป็นอ่ะก็เกาๆให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง ไม่ต้องใหญ่มากเป็นกรวยลงไป มาดูสเต็ป2ใครจะไม่ทำวาล์วก็ปิดคลิปไปเลยครับ ใครอยากทำวาล์วด้วยมาดูมาฟังต่อ อะไรเซตแรกจบไปแล้ว ลบค่าเจียบ่าออก300 200สนุกเหลือ 2,800 ใช่ไหม เราจะทำวาล์วอะไรอ่ะ56วาล์ว ไทเกอร์57วาล์วโซนิก ครับ นี่แหละครับคำแนะนำสำหรับลูกคาเซ่ ค่าทำวาล์วเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนวาล์วตีบ่า อยู่ที่ประมาณแล้วแต่ร้านครับ 1,600 ถึง 2,000 หรือเราจะสั่งฝาจากโรงกลึงก็ได้ โรงกลึงดังๆอ่ะ บิ๊กบุรีรัมย์ เล็กเมืองนนท์ ลิ้มกระทุ่มแบน ช่างต้อมเพชรบุรี อะไรก็ว่าไป SKS อะไรเขามีขายหมดแหละครับ ส่งไปทำก็ 2,000 นี่แหละ กลางๆ 1,800 2,000 แยงพอร์ตด้วยก็เพิ่มอีก 400-500 2,500 ก็จะเป็นประมาณ 4,000 กว่าบาทเกือบ 5,000 ไม่รวมท่ออย่างเดียว ท่อแล้วแต่ชอบ นี่แหละครับ แค่นี้ก็จวดสำหรับวาล์วโต วาล์วไทเกอร์หรือวาล์วโซ รับรองจมไมล์140 กว่า 150 มีให้เห็นถ้าไล่ดีๆสำหรับวาล์วเดิมก็ 150 หน้าไมล์ชิวๆนั่งขับ หมอบก็จะ 160 อยู่ ไปใช้กันดูครับ โตเสื้อผมรถครับ